สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะสสำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบแปด แล้วนะคะ ที่เด็กๆก็ได้มาเจอกับคุณครูหนูนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย ประเทศสมาชิกอาเซียนกันนะคะ แต่เอ๊ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้สาระต่างๆเกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียนกันนะคะ วันนี้ครูหนูก็มีเพลงอาเซียนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากฟังกันแล้วยังคะ ถ้าอยากฟังแล้วไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
มารู้จักอาเซียนมาเรียนรู้กัน เริ่มจากกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์ อินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ ลาวไทยเมียนมามาเลเซีย สิบประเทศถึงจะไม่เหมือนกัน มาร่วมใจแข่งขันพาอาเซียนก้าวไกล เพื่อนเพื่อนจำไว้นะจ๊ะ สามัคคีรวมใจจะพาอาเซียนพัฒนา มารู้จักอาเซียนมาเรียนรู้กัน เริ่มจากกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์ อินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ ลาวไทยเมียนมามาเลเซีย สิบประเทศถึงจะไม่เหมือนกัน มาร่วมใจแข่งขันพาอาเซียนก้าวไกล เพื่อนเพื่อนจำไว้นะจ๊ะ สามัคคีรวมใจ จะพาอาเซียนพัฒนา
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเพลงอาเซียนที่เด็กๆได้ฟังไป เด็กๆร้องได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆร้องไม่ได้ เด็กๆก็สามารถฝึกร้องได้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็ร้องทุกวันเด็กๆก็จะสามารถจำได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ประเทศอาเซียนกันนะคะว่ามีสาระอะไรบ้างที่เราที่ครูหนูนำมาฝากวันนี้เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับฟังคลิปวิดีโอ ต่างๆกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านรวม สิบ ประเทศ ได้รวมตัวกันเป็นอาเซียน หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวในการร่วมมือกันพัฒนาภูมิภาค โดยแต่ละประเทศจะมีความแตกต่างกันหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นภาษา การแต่งกาย ธงประจำชาติ ดอกไม้ประจำชาติ และสัตว์ประจำชาติค่ะ ธงอาเซียนมีสัญลักษณ์คือ ต้นข้าวสีเหลืองสิบต้น มัดรวมกันไว้ หมายถึงประเทศสมาชิกรวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สีน้ำเงิน หมายถึงสันติภาพและความมั่งคั่ง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปเรามาดูธงชาติ สิบ ประเทศสมาชิกอาเซียนกันนะคะ ว่ามีประเทศอะไรบ้าง ให้เด็กๆดูไปพร้อมกับคุณครู และออกเสียงตามด้วยนะคะ หลังจบคลิปวิดีโอนี้ คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะ เริ่มจากประเทศแรก ประเทศบรูไน ประเทศสมาชิกอาเซียนต่อไปค่ะ เป็นประเทศกัมพูชา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย ต่อไปค่ะ ประเทศพม่า ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศไทย และประเทศสุดท้ายคือประเทศเวียดนามค่ะ ดอกไม้และสัตว์ประจำชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาดูดอกไม้ประจำชาติและสัตว์ประจำชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนกันค่ะ เริ่มจากประเทศแรก ประเทศบรูไน มีดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกซิมปรอ สัตว์ประจำชาติคือ เสือโคร่งนั่นเองค่ะประเทศกัมพูชา มีดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกรำดวน และมีสัตว์ประจำชาตินั่นก็คือ กรูปี ต่อไปค่ะ ประเทศอินโดนีเซีย มีดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกกล้วยไม้ราตรี สัตว์ประจำชาติคือ มังกรโคโมโด ประเทศลาว มีดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกจำปา มีสัตว์ประจำชาติคือ ช้างค่ะต่อไปค่ะ ประเทศมาเลเซีย มีดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกโพระหงส์ มีเสือเป็นสัตว์ประจำชาติค่ะประเทศพม่า ดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกประดู่ สัตว์ประจำชาติคือ เสือโคร่ง ประเทศฟิลิปปินส์ มีดอกไม้ประจำชาติคือดอกพุดแก้ว สัตว์ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์คือ กระบือ ประเทศสิงคโปร์ ดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกกล้วยไม้แวนด้า สัตว์ประจำชาติสิงคโปร์คือ สิงโต ต่อไปค่ะ ประเทศไทย มีดอกไม้ประจำชาติ คือ ดอกราชพฤกษ์ สัตว์ประจำชาติคือ ช้าง ประเทศสุดท้าย ประเทศเวียดนาม ดอกไม้ประจำชาติของประเทศเวียดนาม คือ ดอกบัว สัตว์ประจำชาติของประเทศเวียดนามคือ กระบือค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด คุณครูขอสรุปให้เด็กๆฟังอีกรอบนะคะ ประเทศสมาชิกอาเซียนมีทั้งหมด สิบ ประเทศด้วยกัน คือ ประเทศบรูไน ประเทศกัมพูชา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย ประเทศพม่า ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศไทย และประเทศเวียดนามค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ที่คุณครูหนูนำมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะแล้ววันนี้ครูหนูก็มี กิจกรรมมาฝากให้เด็กๆทำแล้วก็ส่งคุณครูหนูนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะอัดคลิปวิดีโอที่ลูกนะคะ ท่องนะคะประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะว่าลูกจะจำได้กี่ประเทศนะคะแล้วก็ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะก่อนจากกันวันนี้ ครูหนูขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ